คือความกระหึ่มมันเหมือนเวลา feeling เหมือนผมอยู่ในไปฟังพวกวงออเคสตราหรือว่าเขาร้องโอเปร่าประมาณนั้น ซึ่งผมก็จะเป็นคนละเอียด อย่างทุกครั้งเวลาผมสตาร์ทรถในรถผมจะมีมิเตอร์วัดและอุณหภูมิน้ำมันเครื่องมันเท่าไหร่ มันต้องเกินสัก 50 ก่อนให้ขับ เวลาผมเหยียบคันเร่งคือในหัวผมคิดถึงลูกสูบมันยิงน้ำมันเข้าไปยังไง ตีออกไปทางท่อหรือล้อมันหมุนหรืออะไรผ่านกรองอากาศ มีระบายอากาศแบบไหนอุณหภูมิเท่าไหร่ ออกไปทางท่อเสียงเป็นยังไง เวลาเหยียบก็เป็นอีก feel หนึ่งเวลาปล่อยก็มีเสียงท่อ เวลาเหยียบก็มีเสียงดูดอากาศ ขนาดเหยียบเบรกบางทีผมยังนึกภาพผ้าเบรกในหัวอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับ ผมเชฎฐ์ Autobahn ครับ วิเชฎฐ์ จิรบวรวิสุทธิ์ครับ เป็น founder ที่ Autobahn Thailand ครับ
ผมเป็นน้องพิเชษครับ ชื่อชิตวิชิตพลจิรวรวิสุทธิ์ครับ ตำแหน่งเดียวกันครับ
พวกคุณแต่งตัวกันทำไม การแต่งรถผมว่ามันเหมือนเป็นแฟชั่นนะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับวงการเสื้อผ้า มันก็อาจจะไม่ได้ต่าง แต่มันแค่เปลี่ยนจากเสื้อผ้ามาเป็นรถยนต์ วันวันหนึ่งเราอยู่กับรถ บางคนอยู่กับรถทุกวัน วันละ 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง มันเหมือนเราดูแลใส่ใจสิ่งที่เราอยู่กับมัน แล้วเราก็บางทีเราบ่งบอกตัวของเราผ่านสิ่งที่เราใช้ได้
เป็นไลฟ์สไตล์ มันก็เหมือนเปรียบเทียบกันนะครับ ผู้หญิงก็จะมีแบบกระเป๋าแพงๆ ส่วนผู้ชายเราก็จะมีแบบไลฟ์สไตล์แบบแต่งรถงานอดิเรกที่มันไม่เหมือนกัน
ลูกค้าบางคนอย่างถ้าแฟนมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผู้ชายแต่งเสร็จบางคนบอกให้มาแอบบอกอย่าบอกนะว่าได้เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ของแถมมาแต่บางคนถ้ารู้ราคาผู้หญิงอาจจะบอกให้กลายเป็นต้องกลับไปต้องซื้อให้ฉันสักใบหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นการแลกเปลี่ยนกัน
ให้ ซื้อตอบแทนซื้อตอบแทน แล้วผมว่าไม่สิ้นเปลืองด้วยนะ เพราะว่าไอ้พวกของที่ซื้อไปอย่างเงี้ยครับ มันก็เหมือนกระเป๋า เวลาเราเบื่ออะไรเงี้ย มันสามารถขายมือสองได้ แล้วมันก็ยังได้ราคาอยู่ บางทีแบบใช้ไปสักปี 2 ปีเอามาขาย มันยังขายได้แบบ 50-70% เหมือนเราใช้ไปแค่ 30%
มันเหมือนมันมีมูลค่าหรือมันมี value ของมันว่าจริงๆแล้วถ้าตัวรถเดิมๆอาจจะราคาเท่านี้ แต่พอเขาทำแล้วเนี่ยมันกลายเป็นหลายๆคนที่เห็นเฮ้ยคันนี้ขายเขาเหมือนแบบทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเหมือนมูลค่าของรถมันก็เพิ่มขึ้นด้วย คุณพ่อก็ รักรถมากที่เขาบอกรักรถมากกว่าเมียเวลาเอาของกินอะไรขึ้นก็ไม่ให้ขึ้นเราเล็กๆก็อยู่เบาะหลังเวลาคุณพ่อเบรกโหนไปโหนมาก็พุ่งมาข้างหน้าเลยครับมันก็เลยซึมซับมาเรื่องรถก็เลยรักรถ ผมคิดว่าคนเราทุกคนน่าจะมีความฝันว่าเรามีความฝันอะไรบางคนอาจจะยังหาไม่เจอแต่เราเอาชื่อ Autobahn มาตั้งเพราะว่าคนทั่วไปจะรู้จักว่ามันเป็นชื่อเหมือนเป็นทางหลวงที่เยอรมันแล้วมันไม่มี speed limit เราก็เลยคิดว่าเหมือนสโลแกนร้านเรา Don't let anyone limit your dream ก็คือถ้าเรามีความฝันก็อย่าให้ใครมาหยุดยั้งความฝันของเรา
ไปเจอร้านบางร้านแบบวางของบนรถบ้างเอาแก้วน้ำมาวางอะไรเงี้ยครับคือผมจะบอกที่ร้านเลยว่าห้ามทำอะไรอย่างงี้เพราะว่าถ้ารถลูกค้าเป็นรอยปุ๊บมันเสียความรู้สึกเลยครับ
แล้วเราคิดว่าเราทำให้สำนักแต่งในประเทศเรามันดีกว่านั้นได้ ก็เลยศึกษาหาข้อมูลบินไปต่างประเทศ แล้วก็ไปดูโรงงานต่างๆ มาเริ่มลองทำกันเองจากรถตัวเองก่อน สุดท้ายก็อยากทำจริงจังขึ้นมา แล้วคุณพ่อก็สนับสนุนก็เลยค่อยๆ พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เราตั้งชื่อคำว่า Autobahn Thailand เพื่อเราอยากให้มีคำว่า Thailand เข้าไป เพราะเราอยากจะทำสำนักแต่งรถดีๆของประเทศไทยให้คนทั่วโลกเขารู้ว่าเรามาจากประเทศไทยด้วย จริงๆปัญหามีเรื่อยๆ แต่ส่วนตัวผมคือถ้าเรื่องปัญหาผมแก้จบแล้วข้อดีส่วนตัวผมจะไม่ค่อยจำเรื่องที่อะไรที่มันไม่ดี แต่เราก็เก็บมาเป็นประสบการณ์ แล้วก็ครั้งต่อๆไปก็พยายามไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำบางทีเราทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ บางทีรถเพิ่งออกลูกค้าส่งมาให้ custom made ทางเยอรมันเขาบอกทำไม่ได้ แต่เราทำได้ มันมีความเสี่ยงตรงนั้นอยู่ แต่คือเราก็ได้แจ้งลูกค้าแล้ว แล้วเราก็มีความรับผิดชอบ ถ้ามีปัญหาอะไรเราก็รับผิดชอบให้หมด ซึ่งมันก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่เราอยากจะทำให้ได้
จี๊ดจี๊ดมีหลายคันอยู่นะ
ทุกปีจะมีลูกค้าที่ให้โอกาสเราได้ทำ คือถ้าพูดเรื่องมูลค่าของที่ทำก็คือเกิน 7 หลัก แต่เราก็ดีไซน์กันทั้งอาจจะมีช่วงล่าง ถุงลมทำล้อทำ part หรือว่า custom made ทั้งคัน อย่างปีนี้ก็จะมีคันที่เห็นข้างหลังนี้ เขาก็จะมีทำทุกอย่างเขาที่ทำได้ ลูกค้าเขาขับกลับไปแล้วมีคนชอบหลาย ๆ คนแล้ว feedback กลับมาที่เราเราก็รู้สึก happy ที่ได้ทำ ก็เป็นความฝันนะผมว่าเลเวลมันไม่มี1ถึง100พอเป็นคำว่าขึ้นเป็นความฝันแล้วมันคือยังไงก็ต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้ มันเป็น passion ที่เราเกิดมาครั้งเดียวแล้วก็ทำเต็มที่กับมัน ทุกครั้งเวลาเจอปัญหา เราอาจจะหยุดนิ่งสักแป๊บพักสักแป๊บหนึ่งแต่เรารู้ว่ายังไงเราก็ต้องเดินต่อ เกิดมาครั้งหนึ่งผมก็คิดว่าเราต้องทำให้มันดีที่สุดในแบบฉบับของเรา ถามว่าชอบแค่ไหน อาจจะหาคำที่มาอธิบายความชอบของผมไม่ได้ มากกว่าคำว่าชอบ ผมจะยังคิดว่าตัวเองยังไม่เก่งยังไม่ดีที่สุด เราอาจจะมีมองคู่แข่งบ้างสุดท้ายแล้วมันแข่งกับตัวเอง มันมีอีกหลายอย่างที่อาจจะต้องเก็บเป็นความลับไว้ก่อน แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่เรากำลังจะพัฒนาต่อ ก็ยังทำออกมาให้วงการแต่งรถของเมืองไทย มันพัฒนาขึ้นไป แล้วก็ไม่แพ้ประเทศใดในโลกอยู่